เผื่อบางท่านเดินไม่ไหวจะได้รอแถวที่ร้านอาหารก่อนได้ครับนะกลางวันนี้เราจะ เสิร์ฟอาหารจานหลักเป็นฮาลิบัต
แมดฟยอร์ด
แมดฟยอร์ด แป๊บหนึ่ง CoCo ถ่ายทางนี้บ้าง ไปไหมเข็นเข้าห้องน้ำ แมดฟยอร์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 ดมีที่ ขั้วโลกเหนือเหรอ
ใต้ก็มี
ขั้วโลกใต้ อ่ะเดี๋ยวเขาก็ได้ ปวดฉี่เหรอครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวพาไปฉี่ พื้นลื่นจังเลย ป๊าป๊าหันมานิดนึงครับ โอเค เข็นทางอีกทางหนึ่งได้ไหม เด็กน้อยปวดฉี่ จะถึงแล้วลูกโรงแรมสีดำ พอถึงสีดำบอกนะ โอ้ เย็นมาก ประมาณ ลบสิบ องศา ภาพกิน
อ่ะ นิ้วไหน
กินเยอะๆนะ เดี๋ยวหิว
โป่ง <laughs> นิ้วไหน อุ้ยก้อยจริงด้วย
<laughs>
นิ้วไหน อ่าตา CoCo มาค่ะ CoCo มา นิ้วอะไร นิ้วโป้ง แหมถูกเลย อ่ะ นิ้วอะไรนะ ชี้
เอาช้อนไหมล่ะช้อนไหม
เก่งเนาะแบบตักเองเลยนะ
กินแล้วเหมือนป๊อปอายเลยผักเขียวๆไม่มีกำลัง
การปฏิภาค
เด็กสมัยนี้
ไม่รู้จักป๊อป
ไม่รู้จักป๊อปอาย
อืม
ผักเหมือนกันครับ
เป็นผักพวกแบบ lettuce อะ
เห็นไหมผักอันนี้อร่อย
lettuce
มันเหมือนสาหร่ายใช่ไหมมันสาหร่ายใช่ไหม
ร้านอาหารร้านเดียวกันกับไปเลย เมื่อเช้า
อุ้ย ไม่
โอ้โห อ่ะ
มีมียา
เขาจะเอาโลชั่นลง
อืมป๊าป๊าดูสิป๊าป๊า
ครับผม แล้วถ่ายวิดีโอหนูเว้ยนี่
อ๋อ
กินกินพร้อมขนมปัง
อืม
อร่อยนะจานเนี้ย
นะค่ะ
เราหิวหรือเปล่าคะ
ยิง
ฮะ
เราว่าเราผ่านมาหลายจานนะ
จานนี้อร่อย
ตอนนี้อร่อยจริงครับ
แล้วไม่เยอะเกินด้วย
เยี่ยมเลยเห็นไหมดู CoCo สิ
เด็กเนาะเออกินได้เยอะด้วยกินได้เยอะด้วยนะ
ไม่ตักเองเลยได้นะ
กินได้เยอะเลยนะเด็กๆเนาะ
อ๋อเขามีสองชุด
โอ้เรียวกินหมดแล้วจะได้สอง
ใครหมดใครหมดที่สามคนนั้นชนะหนึ่งสองและใครหมดต่อไปชนะ
อ่าเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูสิ
มาม่ายังไม่หมดมาม่ายังเหลืออยู่
หมายังมีส้มอยู่เลย
เดี๋ยว CoCo ก็ตามมาแล้ว
CoCo ต้องชนะแน่
CoCo ตามมาแล้ว เสร็จผักหลัก
เคี้ยวหนัก
โอ้ผักอร่อย
คนดีใจมากเลยนะ CoCo กินได้ ดูดิ อยู่บ้านเราจะกินเหรอไม่กินนะ
อ่า
มันมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดนึงนะ
บ้านผักบ้านเรากิน
อ่า
เหลือไว้ปริมาณ
ถูกแล้วอันนี้มันถูกแล้ว นี่กินคนเดียวเหรอกินคนเดียวเหรอ
ตอนนี้ยังหาแพทอยู่เลย
เอาอีกจานไหมเอาอีกจานไหมหรือเอาอีกจานไหมครับไม่เอาแล้ว
ไม่
อาหารบุฟเฟ่ไม่ไม่
ตะกี้ก็พูดเองนะผักอร่อย
อืมเมื่อกี้ยังนึกว่าแพทช่วยกิน กินคนเดียวหมดเลยเก่งมากเลย
หิว ใช่ไหมคะ เมื่อเช้าไม่ค่อยกิน เมื่อเช้ากิน CoCo คันนิดนึง
กินอันนี้
ค่ะ นี่อาหารบุฟเฟ่ต์ไม่เอา
ดูคน
ต้องเอาอาหาร
ผู้ชาย
ใช่
ถ้ามีคนป้อนฉันกินใช่ไหมถ้ามีคนป้อนโอ้โห
ต้องเสิร์ฟ
จานนะจานนี้ กะทิกินยากไหมกะทิ
ยาก แต่กะทิไม่ผอม
โหมองไม่กะทิกินยากไหมเลยนึกว่าเขากินกะทิยาก
มีหลานคนนี้ใช่กะทิไล่ๆกันเอ้ยไล่
อ๋อ CoCo แล้วก็กะทิ
กะทิอ่ะ สองพี่เคสาม CoCo สี่ นกนก
นกเยอะเลย นกอะไรอ่ะ นกอะไรอ่ะ
น่าจะนกนางนวลนะ
ทำไมนกนางนวลเล็กจังเลย
อืมตัวใหญ่นะแบบปลาบ้า
แต่ว่าเขาก็ดูมันเล็กอ่ะ
ท่าเรือ
โอ้หนึ่งสองสามโอ้หันมาหน่อยหนึ่งสอง เราไม่ต้องตกข้างเลยนะ
เว้ย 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 จุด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 
แจ็คเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลงแก้ว
แจ็ค
อ่าหนึ่ง
เอาเลยนะ CoCo
โค้มอตะเบี้ยว
อ่าพอดีแล้วนี่อ่าพอดีเลยลูก
CoCo จะไหลลงไปเรื่อยๆ CoCo จะไหลลงไปเรื่อย
อ้วนมาเลยพ่ออยากถ่ายแล้วพ่อจะให้เราถ่ายให้เอาเอาสื่อให้เข้าใจก่อน
อะไรเหรอ
มีถุงมือที่เอาแต่นิ้วออกมา
อ๋อไม่ค่ะอยู่ที่ว่าคู่ไหนสวีที่สุด
อ๋อเหรอ จะประมูลแล้วค่ะจะประมูล
เดี๋ยวเราไม่มีตังค์จ่ายนะ
ป๊าป๊าหันมาหน่อย มีแต่ถ่ายรูปด้านหลังนะเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะหันมา
อ๋อติดแจ็คแจ็ค
หน้านี้วิวไม่สวยนะ หนาวอ่ะ มันมีลมอ่ะ
หนาวไหม CoCo
หนาวมาก ไปถ่ายตรงนี้ก็ได้หรอปะ โอเค อ่ะโคยืนถ่ายรูปกันป้าถ่ายเลย
น้อง
เขาก็บอกมือ
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ไหนครับ อันนี้อะไรนะคะพอยอดเลยนะคะ
เมดฟยอร์ด
เป็นฟยอด
พอยอด
สิ อากาศหนาวเย็น เพราะอากาศหนาวเย็นทำไมครับ ต้องมีเกลือไว้ถนอมอาหารครับ ดังนั้นอาหารหลักๆของชาวยุโรปจึงเค็มครับ โดยเฉพาะประเทศเยอรมนีนะครับเอาจริงๆไม่ต้องหรอกที่นอร์เวย์เองเราทานไส้กรอกนะ ทานเบคอน แทบไม่ต้องใส่หา soy sauce เลยนะ ไม่ต้องหาแม็กกี้เลยนะ
ขนมอะไรครับ อร่อยไหม ขนมอร่อยไหม น่าจะอร่อยนะ ชีส ชีสนมเนยที่นี่อร่อยอ่ะ
กระจูอะสู้กันได้ไหม
โอ้ยพิกาจูหน้าตาตัวเล็กกว่า
สู้ไม่ไหวใช่ไหม
ตัวเล็กกว่าเราอีกตัวเล็กเท่านี้หรือเปล่า
แล้วพี่กระจูเขาสู้ยังไงอย่างสไปเดอร์แมนเขาอย่างอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่า ปิกาจูว่าเขามีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะมันเขาเหมือนกัปตันอเมริกากับตันอเมริกาก็มีไฟตรงนี้ปิกาจูก็เหมือนกันแล้วมันปิกาจูยิงไฟไปเลย
อ๋อ ไฟ
อืม
แต่สไปเดอร์แมนไม่มีไฟ
ไม่มีมีแต่กับกัปตันอเมริกากับปิกาจู
อ้าวแล้วสู้กันใครจะชนะลูก
เหมือน ไม่ใช่กัปตันอเมริกาปิกาจูมันเป็นคนดีมันเป็นตัวดีหรือตัวร้าย
จะดีครับ
ตัวดีแสดงว่า
เขาคอยช่วยคนใช่ไหม
มันมัน
เป็นเพื่อนกับสไปเดอร์แมนใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาดีด้วยกัน
เพื่อนกับตัวที่ดีอ่ะ
อืม
ถ้าธานอสมานะเขาจะสู้แบบว่า
อืมธานอส
เขาจะบอกเพื่อนเพื่อน
อืม
ให้มาสู้
อืม
บอก ที่ตกครั้งนี้น่าจะเก่งเพราะว่ามันมีห่างตรงไฟแล้วมันไหม้
อืม
<laughs> อีวุยอ่ะ
อีวี
อีวุยปล่อยอะไรแบบปะ
แต่รู้แต่ว่าก็เก่ง
อีวุยปล่อยอะไรไม่รู้อะครับ
อืม
แต่อีวีโคโค่ว่ามันวิ่งเร็วอ่ะ
ปะปะ
อืมดูดิใช่ไหม
<laughs> เขาก็รู้ได้ไงอะครับ
อืม
อุ้ยนิ้วนี้เกือบเท่ากัน
<laughs> ของ CoCo เท่าไหมดูนิ้ว CoCo สิ เท่าไหมอันไหนยาวกว่า
โคโค่ละละ